อืมเอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมอยู่กับผมนัทซิเวอร์เพิ่มคนเดิมอ่าเพิ่มเติมคืออยู่กับแฟรงกินที่มีหัวล้านแล้วก็อยู่กับ ไอ้เจ้าหมาน้อยไอ้ช็อปตัวนี้กันด้วยนะครับนะดูมันแลบลิ้นใส่กล้องนะครับนะดูเดือดเดือดเดือดเนี่ย นั่นนะวันนี้เราก็จะมาอ่าลง mod รถกันอีกแล้วนะครับ mod ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือเน่ครับนะ อ่า บี เอ็ม เอส พัน อาร์ อาร์ นะครับนะหลังจากที่มี น้องคนหนึ่ง request ขอเข้ามานะครับนะ อ่า แล้วที่อยากให้แต่งรถอะไรอีกก็ขอกันเข้ามาได้นะครับนะ อ่าดูเนี่ย มาดูรถตัวนี้กันก่อน บี เอ็ม เอส พัน อาร์ อาร์ นะครับนะตัวพันตัวพันอันนี้ อ่า เอายิงไปตอนไหนวะ โอ้ย ดูรถก็สวย นะ รายละเอียดนี่ทำดีแล้วหมายืนบังรถแหม ว่า สุดยอดถังเปล่า มีตรงถังน้ำมันนี่เขียนว่าอะไรเนี่ย อ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกตัวหนังสือมันเละโอเคเดี๋ยวเราไปแต่งกันเลยนะครับนะจังหวะนี้ ไปเลยปล่อยหมาแม่งนอนอยู่บ้านเนี่ยวิ่งตามอีกปล่อยมันปล่อยมันวิ่งมา เอาไปแว้นกันดีกว่านี่เสียงรถ สุดยอด อ่า เราลองเปลี่ยนเสียงรถดูนะนะนี่เรามี มอดอ่า แมนยูนะแมนยู อ่าดูดิเราจะแต่งอะไรจะรถคันนี้ได้มั่งขอเปลี่ยนเสียงรถหน่อยได้ไหม มีเปลี่ยนเสียงรถไหม เออ อืม โอ้ยหมาแม่งวิ่งตามมาถึงอ่ะเดี๋ยวดูก่อน มีเปลี่ยนเสียงรถไหมเนี่ย อ่า แมนยูคัสตอม นี่ไง เปลี่ยนเสียงรถเป็น มีเสียงฮาคุโชไหมฮาคุโชอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่นี่มันจักรยาน นี่ไงฮาคุโช ฮาคุโชแดกดิ เป็นไงวะ นี่เสียง เหมือนเดิมเปล่าไม่รู้นะเสียงมันคล้ายๆกัน หรือเสียงเดิมอะ ไม่รู้นะครับผมไม่รู้ นี่ มันเสียงรถที่เสียงรถ เอส พัน นะครับ ไม่มีนะครับ ผมหาแล้วมันไม่เจอ ตอนนี้ก็ภาพมันก็ดูสวยขึ้นใช่ไหมอ่า ไปลงเขาเรียกว่าอะไร ลงลงมักภาพสวยมานะครับนะ ไม่รู้มันสวยสวยขึ้นหรือเปล่า มันดูแบบสว่างสว่างดีก็เลยลงมา อ่าเดี๋ยวมันปรับปรับ world weather data sunny นะเป็นไง ดูสว่างสว่างนะ เด้ยกล้อเล็กน้อยถึงปานกลาง อ่านี่มีรอบตัด อ่าเดี๋ยวเข้าลงรถ โอ้โห
What brings you in today?
เอส พัน อาร์ อาร์ Motorcycle ง่ะ มาแต่งกันเลย Armor Armor อัปเกรด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
I'll put it like this.
เบรก
It ain't gonna rust, okay?
เอส เบรก จัสซี ไหนดูซิ อ่ามันจะเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีน้ำเงิน อย่างเป็นลายต้นตำรับของ เอส พัน นะ บี เอ็ม Racer Racing Racer เหมือนกันแหละ Engine เอ็ม เอส อัปเกรด เลเวลสี่ ท่อไหนดูท่อหน่อยดิ บี เอ็ม ท่อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ว้า มีท่อสวยๆเต็มเลยผมชอบอันที่สองสุดแล้วเนี่ย มันดูใหญ่ๆเทอะทะดี อันที่หนึ่งมันดูเบี้ยวๆหน่อย นี่ดีกว่า ฮอนไม่ใส่แล้วกัน headlight xenon light เพจป้ายทะเบียน สีดำบาย อ่า ลายเหรอ ไหนมีลายอะไรบ้าง มันแตกต่างกันตรงไหนวะเนี่ย แม่ ลายที่สามมันจะแค่ตรงนี้เป็นดำๆก็ลายที่สามก็พอแล้ว แม่ไม่มีอะไรต่างกันเลย อ่า อันนี้คือเปลี่ยนหูรถนะครับนะกระจกรถ mirror นะ ว่าเอาออกไปเลย remove skirt อ๋อ เป็นโซ่ทองจัด ไป
If that car was a woman, I could guess her.
สปอย เลอร์ว่ามีสปอยเลอร์ด้วยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ เอาป้ายทะเบียนออกเหรอ อ๋อ ไฟ ไฟเหมือนไฟเลี้ยวข้างๆนะครับ ออกนะ อ่าเหมือนรถแข่งขึ้นนะ เหมือนมอไซค์ มอไซค์แข่งทางเรียบอะไรประมาณนี้นะครับ
Looking sharp.
อ่า ต่อไปเอาออกมาให้หมด transmission ใส่ไปเต็มเลยครับ Turbo Tuning ล้อ ล้อมีอะไรนะใส่บ้าง มีล้อใหญ่ๆไหม ล้อแบบบึกๆหน่อย ใส่แล้วมันเหมือนไม่สวยเลย ล้อเดิมเนี่ย แหม แต่งล้อเดิมทุกคลิปเลยผม ไทยเอนเชนเมนต์แต่งไปแล้ว ไทยดีไซน์แต่งไม่ได้ ไทยสโมกสีดำเหมือนเดิมครับ เน้นควันดำ อ่ะ มาแต่งได้แค่เนี้ย แต่งอะไรไม่ได้มาก สับมอไซค์ นี่ มา แต่งมาก็จะมีแค่ลายนะครับ แล้วก็เอากระจกรถออก ป้ายทะเบียนหลังออก โซ่ทอง ก็ลายนิดหน่อย ท่อก็เปลี่ยนใหม่ ท่อดูเท่กว่าเดิม อะไรประมาณนี้ ที่เหลือก็ยังคงสภาพไว้นะครับ งานถือว่าเนียนมากครับ รถคันนี้สวยมากนะ มีสติกเกอร์นะครับ ตรงนี้เป็นเลขเก้าเก้าอะไรประมาณนี้นะนะ นี่โลโก้ บี เอ็ม นะครับ หลังนี้ก็เก้าเก้าเหมือนเดิมใช่ไหม รถคันนี้เก้าเก้าบาทนะครับ ติดจังเก้าเก้าเนี่ย อะไร เอช พี อะไรสักอย่างครับตรงนี้ มาเดี๋ยวเราดูแบบ first person บ้าง เดี๋ยวดูว่าไมค์นี่มันเป็นไมค์หลอกหรือไมค์ไมค์ไมค์หลอกหรือหรือเปล่า อ่า ไม่หลอกนะครับนะ แต่เกียร์นี่ค้างเลยนะ ไมค์เป็นแบบดิจิตอลนี่ มา แต่ผมไม่ชอบขับแบบนี้ นี่มีท่อแตกแปะๆด้วย นี่ปกปกปกนะ ไป เดี๋ยวไปแว้นกันนะครับนะ อ่า ไปเลยลูกพ่อ หวาน ยกล้อไป ชน อื้อหือ ชน นี่ นี่นี่นี่ดู นี่เอาหัวถลายพื้นแล้วก็กลับรถขึ้นมาก็ได้เห็นไหม โหดจริงครับ แฟรงกิ้นก็โหดนะครับนะ ไม่ใช่เป็นแค่ป่าเทเวอร์คนเดียวก็ไม่ใช่ นี่นี่มีการขับรถตะกายไต่ตึก มาโหดกว่าป่าเทเวอร์อีก เอาเรามาติดอะไรในล็อก อ่า อ่า เดี๋ยวไป ชายเลชายเลดีกว่า ล้อไปครับ มาโอ้โห ตู้สิบล้อ หลบได้ มา รถมันแรง รถมันแรง มาโอ้โห สองร้อยกว่า นี่มีตีลังกาหนึ่งที นี่มีตีลังกาเหยียบคน ตายไหมเนี่ย ตายเลยเห็นไหม มา ชนเลยครับ จังหวะนี้ เหินไหมครับ ว้าตีลังกาหนึ่งตลบ โอ้โหหน้าไถพื้น อ่า no fucking way อะไรครับ นี่นี่ มีตีลังกาเล็กน้อยถึงปานกลาง อ่า ล้อยาว ผมมียกล้อหลังด้วยนะ ยกล้อหลัง จัดไป ปิดโปรก่อน อ้าว เดี๋ยวก่อน เอ่อ อยู่ไหนว่า นี่ โอเค อ่า ยกล้อหลัง ยกไหมลูก โอ้ยังยกอยู่ ยังได้อยู่นะ แต่ตูดสะบัดหน่อยนึง นะ อ่าน ติดเทอร์โบไปครับ จังหวะนี้ ว้า โอ้ รถเรานี่อย่างแรง อ่าน งาน เสียงคนพากย์เสียงรถนี่มันมาคนละอย่างกันเลย มึงเสยซะหน่อยเอาไหมน้องแหมช่วงนี้ห้าวอ่าขับ เอส พันแล้วห้าว นะที่ผมไม่ได้อัพคลิป จี ที เอ มาหลายวันนี่ก็ไม่ใช่เพราะอะไรนะ เพราะว่า อ่า ตัวเกมมันอัปเดตนะ อัปเดต patch patch ใหม่ patch import export อะไรสักอย่างเนี้ยนะของออนไลน์ ก็เลยไม่ได้อ่ามาลงคลิปนะ เพราะว่า script hook V ตัวเก่ามันเสียนะครับ แล้วก็ต้องรอ script hook อัปเดตใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถขนเงินนะ อ่าก็ต้องรอ script hook อัปเดตใหม่แล้วถึงจะเล่นได้นะครับ ไม่งั้นเกมหลุดนะ เกมจะเล่นไม่ได้ก่อนปล้นเงินก่อน ปล้นเงินก่อน ประตูไม่เปิดอ่ะ แถมรถก็ไม่ระเบิดด้วย ต้องเปิดประตูก่อน ประตูเปิดแล้ว อ่า หยิบตังค์ก่อน หยิบตังค์เสร็จแล้วไป อะไรน้อง นี่ยิงหัวแตกเลย อ่า เจอปืนเก็บเสียงพี่เป็นไงล่ะน้อง ยกล้อยาวๆเลยครับจังหวะนี้ ก่อนเดี๋ยวเราต้องตีลังกาม้วนหน้าตอนออกตัว เอาสิบล้อคันหน้าเป็นไรเนี่ย นี่ตีลังกายกล้อตอน อ่า งาโคตรเท่ดูสิบล้อเขาห้าวอะ โอ้โหรถคนแถวนี้ขับรถกันแปลกๆ ไปเลยครับ เหยียบมิด เอ้ย บิด บิด บิดหมด หมด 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 หมดอะไรสักอย่าง หมดอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ที่เขาชอบพูดกันน่ะ จำไม่ได้ วาน บิดหมดปอกมั้ง แต่ไปชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ วาด รถเรามันแรง โอ้ย สองร้อยเจ็ดสิบครับ เกือบสามร้อย เสยตูดไปแล้วจังหวะนี้ ตัวพันก็เสยตูดได้ครับ ไปแล้ว วาน รถเรามันแรงทุกอย่าง กลัวอะไร แมน โอ้สามร้อยกว่า อ่า เฮ้ย เบรกหน่อยก็ดีน้อง โห เจอแบบนี้ นี่นี่นี่กดตอนยกล้อ อุ้ย กดไปรถกระบะ ไปยิงกระจกเลย ยิงคนขับ มาหลบได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยเนาะ ยิงคนขับก่อน นี่เป็นไงยิงตายด้วย
And people say I'm a disgrace to society.
ยิงไม่ตาย ตอนยิงคนขับก่อน นี่ไม่มีอะไรทำยิงคนขับครับ ตายไหมตายไหม เรียบร้อย ว้า ชนไปเลย ตัวพันมาเองครับจังหวะนี้ยกล้อไปอีกแล้ว ว้า
In on the inch.
ขอที่เหินหน่อยเรือเหินไม่ได้แล้ว แหวน ติดไปครับ ติดโบติดแม่งทุกโบ ว้า สี่ร้อยแล้วโอ้โหรถเรานี่มันแรงจริง หมอบไปด้วยหมอบหมอบ หวานโอ้โหเสยตูดรถตายไหมครับคนขับขับไม่ตาย ไม่ส่งของให้ไม่ตายเลย หวาน บี เอ็ม เอส พันมาเองครับวันนี้ ปิดหมดปอกเพื่อ
That's dumb luck right there.
โอ้ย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 กดผิดกดผิด โอ้สี่ร้อยสี่สิบ อ่า ช่วงนี้ก็มีรถที่อัพ patch ใหม่มาใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิป อ่าแต่งรถที่อัพ patch ใหม่มาด้วยแล้วกันนะครับนะเป็นการที่เรียกว่า เรียกเรียกเรียกว่าเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ เรียกว่าการอัปเดตนะอัปเดตข้อมูลข่าวสารสำหรับรถคันนี้ นะประมาณนี้เปล่า เพราะว่าได้ข่าวว่ารถโดดร่มอะไรนี้ที่มัน เรื่องลือกันใน patch ใหม่ที่มันมันบั๊กนะมันบั๊กร่มชูชีพมันไม่ยอมหายแล้วก็กางไม่ได้ ในออฟไลน์นะครับนะ ตอนนี้มันติดไปก่อน หวานโอ้ยเลยสนามบินนี่เนี่ยจะกะว่าจะขับมาทดสอบความเร็ว นี่นี่มีตีลังกาว้านี่เอาหัวว้านี่เอาหัวไถพื้นแล้วตีลังกาสุดยอด นะ skill ultimate ที่ได้มาจากป่าเทเวอร์รอบก่อนนะครับนะ ตอนนั้นที่เรานี่แต่งอะไรนะ ฮายาบุสะไงฮายาบุสะ มาแล้วครับ มัน เหินเดินอากาศไปแล้วเนาะ รถเราแรงซะอย่าง โอ้ยโอ้ย เพื่อ มา จะถึงสนามบินอยู่แล้ว ข้างหน้านี่เอง ออกเหินเดินอากาศไปเลยน้อง สึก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 ชนไม้ปิว คนเนี่ยปิวไม้ไม่ปิวหรอก มาถึงแล้วนี่ นี่มีการตีลังกาเล็กน้อยถึงปานกลางว่าโคตรโหดกระโดดยิง มาเดี๋ยวเรามาทดสอบความเร็วของเจ้ามอไซค์คันนี้กันนะครับ รอบแรกนี่เราจะทดสอบแบบธรรมดาก่อนหลังจากนั้นเราจะเริ่มเละละ มาสามสองหนึ่งไป อ่าควันดำเลยครับเมื่อกี้ หมอบด้วยครับงาน มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับมอไซค์คันนี้ ร้อยสี่สิบแล้วครับร้อยห้าสิบแล้ว ร้อยห้าสิบแล้วไงต่อร้อยหกสิบแล้วครับในวันนี้จะถึงสองร้อยหรือไม่วันนี้มาลุ้นกันนะครับร้อยเจ็ดสิบแล้ว ร้อยเจ็ดสิบแล้วครับรู้สึกจะร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแปดเจ็ดสิบแปดนะนะร้อยเจ็ดสิบแปดอ่า เดี๋ยวเราเริ่ม เริ่มเทสรถแบบเละๆกันดีกว่านะติดแม่งหมดทุกอย่าง ว่ารอบนี้ยกล้อด้วยยกล้อ ไป ไม่ต้องเอาเอาเอา สงสัยยกแรงไปหน่อยเมื่อกี้ อ่าเดี๋ยวยก ยกล้อไปเลยนะ สามสองหนึ่ง วัน โหตูดไถพื้นเจ็บตูดไหมฟังกิน วัน วันนะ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 ห้าร้อยไปเลยอ้าวติดอะไรวะเมื่อกี้ มาทดสอบวืดเลยก่อนยกล้ออีกตาเนี่ยเมื่อกี้ทดสอบเละไปละ ยกล้ออันนี้แบบยกล้อเพียวๆอ่า วันไม่ต้องนับแล้วสามสองหนึ่ง ดูดิความเร็วในการยกล้อนี่สูงสุดถึงขนาดไหน ว้ายกล้อยาวครับร้อยเจ็ดร้อยแปดสิบไปแล้ว ร้อยเก้าสิบไปแล้วสองร้อยไหมสองสองร้อยไปแล้วครับจังหวะนี้อืมสองร้อยห้าสองร้อยห้าแล้ว นะความเร็วที่สูงที่สุดของรถคันนี้ เวลายกล้อนะ นี่มีการตีลังกาเอาหัวกระแทกพื้นหลายรอบด้วย มีโอ้ด้วย นี่นี่ โคตรโหดกระโดดยิง โอ้ มาเดี๋ยวขับรถเข้าเมืองกันเดี๋ยว อ่า บี เอ็ม เอส พันนี่ต้องขับในเมือง นี่ นี่นี่ว่ากระโดดเป็นคนคนคนวิ่งอ่ะคนกลัว รถเรานี่มันเท่จริง อ่า ก่อน นี่ โคตรโหด รถสวยมาก เออ ดูภาพนะ นี่คือภาพที่ ลงมอดภาพสวยมา อ่าเดี๋ยวเราขับแบบ first person มันดีกว่า ไปเลยลูก นี่ การหมอบเล็กน้อยถึงปานกลาง โคตรมึนหัวบอกเลย หวานยกยาวๆไปลูก แหวน บุส ว้าเต็มกาสองตลบ เอ้ย กี้เหมือนเห็นแก๊งไบเกอร์อีกแล้วต้อง อลิเก่าเรา ต้องไปบวกแป๊บ กดผิด เฮ้ย ไหนอลิเก่า มานี่ดิ มานี่มานี่ มานี่ทุกคนเลย นี่นี่ยิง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  ความไปดิความไปดิ อันนี้เอาไงอะไร อะไรดิยิงได้แค่นัดเดียวเท่านั้นแหละอีกคันนึงมันหนีไปไหนอ่ะ มันทิ้งเพื่อนเดี๋ยวกันไอ้พวกทิ้งเพื่อน ว้านขับตามไปอย่างรวดเร็ว โอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนรถสั่น มันตายยังวะ ไม่ตายมาหมัดมัดเปล่า เอาวิ่งเอาวิ่ง นี่ปืนเคาะหัวอย่างเงี้ยหัวแตกไปดิ อ่ะแล้วมอไซค์มันหายไปไหนวะ เอ้า มอไซค์หายมอไซค์มันไม่ใช่มอไซค์เรามอไซค์เรายังอยู่อยู่ยงคงกระพันลูก โอ้ยภาพ เมื่อกี้ไปกดปิด ไอ้นี่ มอดแสงแสงเงาเอ้ยไม่ใช่มอดภาพสวย เออชอบจำผิดเมื่อก่อนเล่นไมน์คราฟเยอะนะครับ <laughs> เมาเมา แหว ก็ไหนบอกจะกลับถนนใหญ่ถนนใหญ่มันอยู่ไหนของมันวะ เดี๋ยววิ่งตรงนี้ไปนะครับเนี่ย ไอ้แก๊งพวกนี้เหรออะเจอกันตลอดเลย ตาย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  พวกแก๊งแข่งรถเถื่อนทำเราแพ้อ่ะไอ้พวกขี้โกง ยิงยิง ยิงตกเขาให้หมด ไปเราแว้นกันดีกว่า นี่นี่ดูการขับแบบ first person นะครับ หวานยกล้อ อ่า โคตรแรงรถนี่ นะสเต็ปแฟรงกินไม่มีตกเขาเอาตกพอดีเลยแหมตกกับตอนที่พูด นี่นี่นี่ หวาน อย่าไปลูก อย่ามิดลูก ลุก หวาน รถมันแรงดีจริงๆคนนี้ โอ้ นี่นี่นี่ตีลังกาเอาไม่ตี เดี๋ยวบาปนะตีลังกาอ่า หวาน โคตรเท่ อ่ะเดี๋ยวเราไปขึ้นถนนใหญ่ รถใครมาจอดแถวนี้เยอะแยะเนี่ย หวาน หวานไปแล้วลูกพ่อ ยกล้อไปเลยเต็มการหนึ่งที มาโคตรโหดกระโดดยิงอีกแล้ว นี่นี่ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นถนนใหญ่แล้วขับกลับเข้าเมืองกัน หวาน โอ้ย อ่า ยาวไปยาวไป อ๋อ รถจอดเต็มเลยตรงนี้ ยกล้อไปแล้วครับเราไม่กลัว อ้าว บึสก ถึงกับคนขับสลบไปเลยทีเดียว จะตีลังกาทำไมหลายรอบเนี่ยลูก เอ้ย นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าตีลังกานานไปก็ไม่ดีนะ ไปเรา โอ้ยกดผิดเราโดดข้ามเข้าค่ายทหารเล็กน้อยถึงปานกลางหน่อย ข้ามค่ายทหารเลยนะเอ้าไม่หลุดจากรถ ก่อน
Oh, crap. That hurt.
เริ่มแปลกๆ ก่อนไปเอารถก่อนแหม จะข้ามค่ายทหารไม่ได้เข้าไหมค่ายทหาร วันนี้เราไม่เข้าค่ายทหารนะครับ ไม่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 บึ้มรถถังอะไรประมาณนี้อ่า แต่ตอนนี้หลุดเข้ามาในวงจรค่ายทหาร วงโคจร จรไม่จรธรรมดาเป็นจรชาวไร่ โอ้ย ออกไป ก่อนต้องยกล้อก่อนเนี่ย นี่นี่ บุส บุส เฮ้ยเฮ้ยโอ้มอไซค์เรียบร้อยไปแล้ว มา อ้าว ก่อน save รถก่อนไม่ได้ save เดี๋ยวรถ รถพังก็ไม่ชอบเป็นงี้ อ่า กลายเป็น เอส ร้อย อาร์ อาร์ ไปแล้ว มา อุ้ย กดเร็วจัดไม่ใช่กลายเป็น เอส ร้อย อาร์ อาร์ เอ้าไม่จะขับลุยน้ำเลย เรียบร้อยไปเลยแป๊บเดียวเพิ่งขึ้นรถได้แป๊บเดียวเอง ไปลูก เป็นถนนใหญ่ หวาน ตีลังกาสองตลบถึงไหม ไม่ถึงนะตีนี้หนึ่งตลบแล้วก็หมุนรถอีกรอบหนึ่ง ไอ้จริงรถเล่น
Only inch.
ระบายอารมณ์หน่อยมา ไปเดี๋ยวแว้นเข้าเมืองกันดีกว่า หวาน โคตรสวยครับคันนี้บอกเลย สำหรับคนที่มี จี ที เอ นี่ต้องเอาไปลงแล้วครับคันนี้ ผมไม่ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดหรืออะไรไว้ใต้คลิปเลยสักคลิปหนึ่งนะครับต้องก็ลองไปหาดาวน์โหลดกันนะครับพิมพ์ว่า mod GTA ห้า ก็เจอแล้วนะครับเว็บเว็บหลักเลยเว็บนี้ mod เยอะจริงๆหารถเอาก็ได้ นะ ไป ล้อยาวๆ หวาน หัวกระแทกพื้นเลย อ่า โอกามามีมาอีกแล้วแหม เวลาเอามอไซค์มาแต่งทีไรนี่ต้องเจอคำว่าโอกามามีตลอด อ่า เอาไปกดเปิด skill ขับรถซะอีก ไปลูกแว้นแว้นเอากดผิดอีกแล้วแหมกดผิดทั้งวันเลยแล้วก็ชินมือไม่เล่นมาหลายวัน แหม เพื่อ ติดไปติดไป แหวน เพื่อเพื่อ ยกล้อไปยาวๆครับจังหวะนี้ เพื่อ โอ้ my god เลยเอาล้ม หวานยกล้ออีก เป็นการดึงรอบรถเรามันแรงทุกอย่าง ไปเลยลูก ไปเลยลูกโอ้โหหัวเท่าไหร่พื้นแหม เดี๋ยวมาดูตอนกลางคืนกันว่าภาพมันจะสวยขนาดไหน
Ooh, too close.
นี่ดูตอนกลางคืนซะก่อน ดูแสง แสงไฟแสงสีโคตรอลังการครับ สุดยอดสวยมาก อ่า เขาร้องอะไรกันวะ ร้องอะไรกัน ยิงถล่มรถเมล์ อ่า โอ้ยเกมกระตุกหน่อยหนึ่ง โอเคครับสำหรับการแต่งรถ บี เอ็ม เอส พัน อาร์ วันนี้ก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูต่อด้วยนะครับนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม